อ่ะถึงเวลาเฉลยว่ารองเท้าในกล่องนี้มันคืออะไร แล้วต่อไปก็จะมาถามว่า
เพื่อนๆว่ารองเท้าแบบเนี้ยแต่งตัวยากไหม เดี๋ยวไปดูกัน คือโดเพิ่งได้รองเท้ามาใหม่เป็น Adidas X กับ avavav แล้วใครเข้าไม่ถึงไม่ต้องดูเพราะรองเท้าคู่นี้มันหลุดโลกมาก คือคู่นี้มันก็เป็นซูเปอร์สตาร์ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่ามันมีหัวมาแปะ และถ้าลองเอาหัวข้างหน้าออกมันก็จะเป็นแบบนี้ โดรู้สึกว่าคู่นี้เขาออกแบบมาให้แต่งตัวได้ทุกโอกาส วันธรรมดาก็แต่งแบบนี้ ส่วนวันไหนที่อยากแต่งตัวจัดๆหน่อย ก็ลองใส่แบบนี้เข้าไปดู เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวโดจะลองเอาคู่นี้ไป match ให้เพื่อนๆดูไป
อ่ะรองเท้าดีไซน์มาจัดเต็มและชุดโดขอเบาๆก่อนละกัน เริ่มที่กางเกงทรง flare เน้นขาใหญ่ๆ ตัวเดียวจบ แล้วก็จะหาเข็มขัดเรียบๆมาใส่สักอัน ต่อไปเสื้อโดจะเลือกเป็น long sleeve คอเต่า สีเทาตัวนี้เป็นของ Gap ดีไซน์มันก็จะมีแถบด้านข้างคล้ายๆ track jacket อะทรงโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปขอไปเพิ่ม accessory กันหน่อย โจทย์วันนี้ก็คือน้อยชิ้น แต่ดีไซน์หลุดๆได้ เวลารวม 2 มือก็จะประมาณนี้เลย ท้ายด้วย Adidas Superstar X avavav ให้ดู detail อีกสักทีโคตรเท่ ดูแบบมอง100 เมตรก็รู้ว่าเป็น avavav คือที่ซื้อเนี่ยคิดว่าราคาเนี่ยมันน่าจะไปไกลแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้ว แล้ว final look กับ avavav ก็จะได้ประมาณนี้ คือน้อยชิ้นแต่ก็ดูเต็มได้ ขนาดโดใส่กางเกงขาใหญ่ขนาดนี้ คือดีไซน์ของปลายเท้ามันยังหลุดออกมาได้ คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะใส่กับกางเกงแบบไหนได้บ้าง ใส่ได้ทุกแบบเอาจริงบอกเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคู่นี้และอยากให้เอามา match อีกก็บอกกันได้นะ bye